ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ส่วนราชการเอง อาจจะไม่ได้แนะนำตัวนะ แต่อยู่ที่นี้นะครับเพราะสี่วัตถุประสงค์หลักๆที่มาโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ที่สองรู้ อ่า
และหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน อำเภอด่านช้างเป็นอำเภอที่ไกล
ด้านข้างศาลาแปดเหลี่ยมนะครับจะมีข้าวกล่องสำหรับ ครับตรงนี้ทาง ท่าน ของทาง สำนักงานส่งเสริมการ
ครับมองมองทางนี้นะครับหนึ่งสองสาม
อันนี้หิ้วไข่จากที่ไหนมาคะเนี่ย อ๋อพาณิชย์จังหวัดนะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจจะทำบัตรประชาชนนะคะ
พร้อมกับทางข้างๆก็จะมีสมาคม ในเรื่องของทางสำนักงานพลังงานจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของพลังงานทดแทน ในส่วนของกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจบิสคับนะครับก็จะมี ผ้าไหมนะครับ
คุณครูนะคะได้นำลูกเสือจิตอาสาพระราชทานนะคะมาบริการนะคะ